ดูคัน UL งบไม่ถึงพันพร้อมรอก จนต้องร้องอุทานว่า
คันมันส่งเหยื่อโคตรดีจริงๆพี่
คัน AshinoGabita คันยาว หกจุดหก ฟุต เวท สองขีดหก รับน้ำหนักเหยื่อ หนึ่งถึงเจ็ด กรัม ตีไกล หายห่วง เวทอ่อน เยื่อปลามัน งานนี้ลองมาตีให้ดูจริงๆนะครับ
โชว์อีกสักไม้นะโชว์สักไม้ อืม โอ้โห
หากท่านใดสนใจนะครับ รอกพร้อมคันกดได้ที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ
โอ้โห
ที่คันมันส่งเหยื่อโคตร